สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รักคุณสมุนไพร Channel โดยผมสุมิตรประชามาศนะครับคุณผู้ชมครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้จะเป็นในส่วนของพืชผักสวนครัวซึ่งเรียกว่าเป็นพืชผักสมุนไพรไทยอีกหนึ่งประเภทนะครับนั่นคือ ผักแมงรักหรือว่าผักนางตู่หรือที่ทางภาคอีสานเรียกว่าผักอีตู่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับผักแมงรักหรือว่าผักนางตู่หรือผักอีตู่นะครับจะเป็นต้นลักษณะนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับต้นนี้คือที่ในส่วนของผมได้นำมาปลูกไว้ในกระบะนะครับกระถางนะครับบนรั้วกำแพงนะครับที่เห็นนี้จะเป็นในส่วนของดอกของแมงลักนะครับที่เรียกว่าเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะครับมีดอกจะแก่นะครับแก่แล้วก็จะออกดอกนะครับมีดอกแบบนี้เราสามารถที่จะนำดอกนะครับไปโปรยไปโรยไว้ตามพื้นดินหรือว่า ในส่วนของดินเกษตรหรือว่าจะมาใส่กระถางหรือว่ากระบะปลูกแบบนี้ได้นะครับแป๊บเดียวก็ขึ้นนะครับผู้ชมนะครับปลูกง่ายเพาะง่ายขึ้นเร็วนะครับที่สำคัญนะครับในส่วนของ ยอดผักแมงรักนะครับเราสามารถที่จะเก็บมานะครับปรุงอาหารได้มากมายหลากหลายเมนูนะครับต้มยำทำแกงนะครับห่อหมกนะครับทางภาคอีสานหรือว่าจะทำการใส่เมนูอาหารได้มากมายหลากหลายเมนูเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมที่สำคัญนะครับให้รสชาติหอมมากนะครับมีกลิ่นหอมนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นผักนะครับสวนครัวที่อุดมหลากนะครับด้วยคุณประโยชน์มากมายหลากหลายชนิดและก็มีในส่วนของประโยชน์ทางด้านสมุนไพรด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับแมงลักนี้เป็นผักที่นิยมนะครับแพร่หลายนะครับในทุกภูมิภาคนะครับในทุกภาคในทุกพื้นที่ในทุกภาคของประเทศไทยเรานะครับเราจะเห็นในส่วนของเวลาเราประกอบนะครับรังสรรค์เมนูอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นต้มไก่บ้านนะครับต้มยำทำแกงหรือว่าห่อหมกนะครับต่างๆนะครับก็ เราสามารถนำยอดนะครับของแมงรักนะครับอ่อนๆหรือว่าเอาเฉพาะใบหรือว่ายอดอ่อนหรือว่าดอกอ่อนไปปรุงอาหารได้ด้วยนะครับที่สำคัญให้รสชาติหอมแล้วก็ทำให้อาหารที่เราปรุงแต่งและว่ารังสรรค์หรือประกอบเมนูอาหารนั้นน่ากินมากเลยทีเดียวนะครับนี่คือนะครับเป็นการถนอมนะครับสำหรับยอดอ่อนของ แมงรักหรือว่านางตู่หรือผักอีตู่นะครับเราก็เก็บนะครับเด็ดของยอดแมงรักนะครับที่อ่อนนะครับที่อ่อนที่ยังไม่แก่นะครับเอาอ่อนหรือว่าไม่อ่อนเกินไปนะครับได้นะครับอ่อนมากหรือว่าอ่อนปริมาณปานกลางนะครับมาทำการล้างน้ำให้สะอาดนะครับนำใบตองกล้วยนะครับนำใบกล้วยนะครับมาห่อไว้อย่างนี้ใช้ยางรัดนะครับแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้นะครับจะทำให้ใบนะครับของแมงรักใบนางตู่และผักอีตู่นะครับไม่ร่วงโรยร่วงหล่นลงนะครับที่สำคัญนะครับจะสดใหม่อยู่เสมอเพราะว่าใบตองมีส่วนช่วยให้นะครับในส่วนของความเย็นนะครับที่จะไปทำให้ยอดของแมงรักหรือว่าผักนางตู่ของอีตู่นั้นดูสดชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับนี่คือเคล็ดลับดีๆสำหรับรักคุณสมุนไพร Channel โดยผมสุพิษประชามาศนำมาฝากนะครับเชื่อแน่ว่าการนำเสนอคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับให้ทุกท่าน โชคดีมีสุขนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับการเก็บถนอม ในส่วนของพืชผักสวนครัวโดยเฉพาะในส่วนของผักแมงลักนะครับ เด็ดยอดมาแล้วนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ห่อด้วย ใบตองกล้วยหรือว่าตองกล้วยนะครับห่อแล้วก็ ใช้ยางรัดแล้วเข้าตู้เย็นไว้นะครับ จะได้กินนานๆ